คุก คันกูเป็นอีตะคันกูเป็นอีเจตักตอนนี้ กูหนีออกนอกประเทศ กูบอกเลย กูบ่อยู่ กูหนีเลย เงินมีในถุงบักหลายไปใส่เลย ไปใส่ก็ไปคันสั้นคุก
เจ๊นางเจ้าของร้านทองคำพอใจ ถือว่าเป็นเศรษฐีลาว ได้พูดถึงแม่ตั๊กฟันธงว่ายังไงก็ต้องติดคุก สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งทางเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณบ่ายโมงครึ่ง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก็นึงครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง ทางช่อง YouTube วิถีคนสองฝั่งโขงสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องมี เอฟ ซี หลายๆท่านก็ถามมา ว่าเจ๊นาง เป็นจังไดนะครับ เจ๊นางเจ้าของร้านทองคำพอใจ อ่าหรือว่าเป็นเศรษฐีลาว อยู่ในสปป.ลาวนะครับที่เซโนสวรรณเขต ตรงข้ามกับจังหวัดมุกดาหารประเทศไทย ผมก็ได้ไปดูคลิปที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับที่เจ๊นางเนี่ยมีการพูดถึง แม่ตั๊ก ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ในประเทศไทยเรื่องอาทองปลอมนี่แหละนะครับทองที่ไม่เต็ม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ เจ๊นางก็ได้พูดถึงว่าแม่ตั๊กเนี่ยยังไงก็ถูกจับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ติดคุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวลองไปฟังเจ๊นางนะครับ
เรื่องนี้นี่เด้อคันให้แม่วิเคราะห์ คุก คุกแน่นอนย้อนยังจะว่าคุกแน่นอนถ้าได้พิษข้อหาหลอกลวงประชาชนแล้วมันยอมความบ่ได้กฎหมายของบ้านเขามันเป็นอย่างสั้น บ่แม่นว่าเออเอาข่อยซื้อน้ำเจ้าคืนเอาเงินคืนเจ้าบ่แจ้งความดำเนินคดีข่อยเด้อมันยอมความบ่ได้ คันผู้นั้นไปแจ้งถือว่าแนวใดก็จะต้องได้เข้าสู่กระบวนกฎหมาย และมันเป็นกฎหมายอาญา มันบ่แม่นแพ่ง มันยอมความบ่ได้ คุก คันกูเป็นอีตะคันกูเป็นอีเจตักตอนนี้ กูหนีออกนอกประเทศกูบอกเลยกูบ่อยู่ กูหนีเลย เงินมีในถุงบักหลายไปใส่เลยไปใส่ก็ไปคันสั้นคุกแท้ บ่ได้ธรรมดาเรื่องนี้ใหญ่เรื่องนี้ใหญ่แท้ บ่ได้แม่นเรื่องน้อยๆ บ่แม่นว่าคืนเงินเขาแล้วมันสิจบได มันบ่ได้จบไดมันยังอีกหลายและบัดนี้เด้อ มันยังสิต่อไปใส่เรื่องฟอกเงินอาจสิมีการยึดทรัพย์
นี่แหละครับคือเจ๊นาง อ่าที่พูดถึงแม่ตั๊ก อ่าอย่างล่าสุดนี้แม่ตั๊กก็ โดนติดคุกแล้วนะครับ อ่าเจ้าหน้าที่ก็ นำเข้าห้องขังเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เห็น คุณทนายเดชาก็มีการโพสต์ลงว่าเจ้าหน้าที่คัดค้านการประกันตัว เพราะเกรงว่าจะมีการหลบหนีออกนอกประเทศ นะครับเพราะว่าสร้างความเสียหายให้กับลูกค้านี่คือนับพันคน หลักพันนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ ก็อย่างเจ๊นางเนี่ยนะครับเจ๊นางก็เป็นเจ้าของร้านทองเนาะที่สปป.ลาว แล้วก็ล่าสุดนี้ก็มีการจัดงาน จัดงานอ่า เกี่ยวกับอ่าร้านทอง หรือว่าธุรกิจของตัวเองนี่แหละนะครับ แต่ว่ามีการจัดงานเป็นอีเวนต์ใหญ่มากนะครับมีการจัดการประกวดมิส อ่ามิสร้านทองอ่าคำพอใจอ่าแล้วก็มีการจ้าง นักร้องชื่อดังจากประเทศไทยเข้าร่วมนะครับ แล้วก็มีนักร้องดังอีกคนนึงนะครับสื่อเอ่อสื่อยังครับนะจิมมี่นะครับอ่าจิมมี่เป็นนักร้องที่ อ่ามีชื่อเสียง หรือว่าแจ้งเกิดในประเทศไทยทุกคนก็รู้จักเนาะนะครับ อ่า อย่างเจ๊นางบอกนะครับว่าถ้าเป็น อ่าเจ๊นางเนี่ยออกนอกประเทศไปแล้วนะเจ๊นางบอกนะฮะ อ่าอันนี้มันออกไม่ได้อะสิอ่า สำหรับแม่ตั๊กนี่ออกนอกประเทศไม่ได้ ออกจากสุวรรณภูมิไม่ได้แน่นอนนะครับผมคิดว่านะ ผมคิดว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยในประเทศไทยนะผมว่าเขาจับตาพฤติกรรม หรือว่าการเคลื่อนไหวของแม่ตั๊กมาสักพักหนึ่งแล้ว มันน่าจะมีคนไปแจ้งแล้วนะครับคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยเขาไปแจ้งแล้ว ว่า อ่ามีการซื้อทองจากแม่ตั๊กแล้วก็ไปซื้อโอ้แล้วก็ไปขายที่ร้านอื่นเขาไม่รับซื้อรับซื้อแต่ราคามันถูกเหมือนมันไม่ใช่ทองแต่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ได้เก็บกำข้อมูล อ่าการที่จะหนีออกนอกประเทศนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แล้วอีกอย่างนี่คือประเทศไทยนะครับเจ้าหน้าที่เขาทำงานเก่ง อ่าเขาทำงานเก่งเขามีข้อมูลนะครับ อ่ามันไม่เหมือนที่สปป.ลาวนะครับเอาอย่างที่ยกตัวอย่างนะครับอย่าง อย่างอย่างธุรกิจเจ๊นางเนี่ย เอฟ ซี เมื่อปีที่แล้วจำได้ไหมที่ว่ามีคนไปปล้นร้านทองเจ๊นาง แล้วก็เจ๊นางก็ตั้ง รางวัลนำจับนะครับอ่าแต่เชื่อไหมครับว่าเจ้าหน้าที่ในสปป.ลาวนี่ไม่สามารถที่จะ จับคนร้ายได้นะครับ คนร้ายเนี่ยข้ามมาที่ฝั่งไทย แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจไทยจับได้นะครับ ขโมยร้านทองเจ๊นาง อ่าที่ฝั่งลาว แล้วก็อีกอย่างเนี่ยคือในประเทศลาวกับประเทศไทยเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันเรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็เรื่องการเคลีย <coughs> เรื่องการเคลียร์นะครับอ่าเคลียร์เนี่ยสมมติว่าคนมีเงินในสปปลาวมีเงินนะ ต่อให้ทำความผิดบางอย่างผิดมากผิดน้อยก็แล้วแต่นะ มันอาจจะเคลียร์ได้ เพราะว่าจ่ายเงิน หรือว่าเจ้าหน้าที่ในลาวเนี่ยรับเงินนะครับอ่าโดยปกติเนาะเราก็จะเห็นข่าวแบบนั้น แต่ในประเทศไทยเนี่ยคือมันทำไม่ได้ไง มันมีฝ่ายนั่นฝ่ายนี่ที่ไม่เอาด้วย ไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่รับเงินแล้วก็จะเป็นแบบว่าเออทุกอย่างจะรอด คุณจะมีเงินเป็นพันล้านก็ไม่รอด ฝ่ายตรวจสอบในประเทศไทยมันเยอะไง แล้วประเทศที่เป็นประเทศที่ขายข่าว ประเทศไทยเนี่ยคือสื่ออย่าว่าแต่สื่อทีวีอะไรสื่อออนไลน์นี่ยิ่งเร็วสื่อซุบซิบนะครับ สื่อที่แบบไม่มีตัวตนเนี่ยนะครับ เอาข้อมูลมาแฉมาขยี้นะครับ สุดท้ายสังคมเขาก็ประณาม มันก็ไปไม่รอดนะครับ ไปไม่รอด มันก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือมันก็ต้องออกมานี่หน้าสื่ออยู่ดี อ่า โดนแฉนะครับ อืม คุณเห็นไหมครับที่สปปลาวเนี่ยบรรดาคนที่มีเงินนะครับ มีเงินมีธุรกิจใหญ่โตหรูหราเนี่ย คือส่วนมากคือมันจะยากนะครับที่จะไปเอากฎหมายไปกำจัด หรือเอาคนแบบนั้นมาดำเนินคดีมารับโทษมันน้อยมากๆ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่คนเดียวนึกออกไหมครับ มันมันเป็นขบวนการในสปปลาว คือคนที่ทำธุรกิจในสปปลาวเนี่ย คือสมมติว่าในห้าบริษัทนะครับ ในห้าบริษัท สี่บริษัทนี่ต้องเกี่ยวโยงกับเจ้าหน้าที่รัฐ ต้องมีเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง อ่า คุณคิดดูว่าผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่านักธุรกิจ อ่า ต่างชาติที่เข้าไปลงทุนในสปปลาว ต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ต้องเข้าหาคนที่มีสี ไม่ไม่ตำรวจ อ่า ก็ทหารนะครับ ที่มียศใหญ่ๆ พันเอกพันโทอะไรเงี้ย คือประเทศที่ด้อยพัฒนาเนี่ยส่วนมากเขาจะใช้ เขาจะใช้ใช้ระบบแบบนี้นึกออกไหมครับ มันไม่เป็นตามมันไม่เป็นไปตามขบวนกฎหมายซะส่วนมาก อ่าในเขมรก็เหมือนกันนะครับ ในพม่าก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอำนาจมันไม่ได้กระจายสู่ประชาชนไงครับ อำนาจมันขึ้นอยู่กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งในสปปลาว มันก็ยากใครที่จะไปเจาะหาข้อมูล แล้วสื่อในประเทศลาวก็ไม่กล้าแตะไม่กล้าเล่นอยู่แล้วนะฮะ คืออย่างแม่ตั๊กเนี่ยคือเขาก็ เขาก็ไม่ออกนอกประเทศนะครับ เขามั่นใจว่าเขาโปร่งใสนึกออกไหมครับ ผมไปดูคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปฟังคลิปนะ
ดูได้จริง ๆ แล้วอ่ะตั๊กอะโปร่งใสมาก
แม่ตั๊ก
มีคน
นี่แหละครับ แม่ตั๊กเขาไม่ยอมออกนอกประเทศนะครับ เพราะว่าเขาคิดว่าเขาโปร่งใส ผมดูทีไรแล้วผมก็ขำเหมือนกันนะอ่าคนที่รวยเนี่ย ถ้าอยู่ไม่เงียบ หรืออวดร่ำอวดรวยมากเกินไปทุกวันทุกวันเนี่ย มันก็จะเสี่ยงมีการตรวจสอบ คนอาจจะไม่ชอบ คนอาจจะอยากรู้ว่าเงินมันได้มายังไงทำไมมันรวยผิดปกติขนาดนี้ทำไมมันรวยกว่าคนอื่นขนาดนี้ แล้วเข้าใจไหมครับว่าคำว่าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยคำว่าแม่ค้าออนไลน์ต้องฟังให้ดีนะ ถ้าคุณไม่อวดร่ำอวดรวย ถ้าคุณไม่อ้างโปรไฟล์ไม่เมคอัพตัวเองขึ้นมา หรือว่าบึมหรือว่าคือทำทุกอย่างนะครับให้โปรไฟล์ตัวเองดีขึ้นมา มันก็ไม่เป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจให้กับคนอื่นเข้ามานึกออกไหมครับ เข้ามาซื้อสินค้า แล้วถ้าคุณไม่รวยจริง ๆ เนี่ย ถ้าคำว่าคนรวยถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะ ในฐานะที่อ่าเป็นคนเป็นลูกค้านะครับหรือว่าเป็นผู้บริโภคเนี่ยอ่าคำว่าคนรวยนี่แสดงว่าเขาประสบผลสำเร็จ แสดงว่าเขา success ทุกอย่างแล้วอ่าคนก็เลยเชื่อไงอ่าสมมุติว่าถ้าคนปั่นรถจักรยานเนี่ยนั่งมอไซค์เก่าๆนะครับ ไปยืนขายครีมหรือสินค้าต่างๆเนี่ย คุณจะอยากซื้อไหมนะครับ ใช่ไหมอ่าคนมันก็โลภเหมือนกันนะอ่าลองถ้าคุณนั่งรถนะครับหรูๆรถปอร์เช่อย่างเงี้ยเออใส่นาฬิกา ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้านกระเป๋า Hermès อย่างเงี้ย คนก็สนใจแล้วอยากซื้อทำไมซื้อแล้วแล้วเราอาจจะเป็นเหมือนเขา เราอาจจะไว้ใจเขาอะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่าถ้าปั่นจักรยานสามล้อมาเนี่ยมันของปลอมหรือเปล่า มีอย.หรือเปล่า รับประกันหรือเปล่าคนเรามันก็โลภแบบนี้เหมือนกันนะทุกคน ใช่ไหมโอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์และก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ สบายดี สวัสดีครับ